สวัสดีพี่น้องทุกท่านเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตแพงโกล่าในแปลงนากันบ้างนะคะ หลังจากที่เราดูหญ้าในในแปลงนากัน เรามาดูแพงโกล่าในแปลงนากันบ้างค่ะ ว่าฤดูฝนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ เผื่อมีใครกำลังศึกษาหญ้าแพงโกล่าอยู่นะคะ จะเอามาให้ดู ก็คือในส่วนของหญ้าแพงโกล่า ทนน้ำขังนะคะ พี่น้องคะทนน้ำขังแล้วก็ ทนแล้ง แต่นะคะ อันนี้คือเก๋จะมาให้ดูเพื่อพิจารณาในการเลือกปลูกหญ้านะคะ แต่แพงโกล่าจะเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะคะ ผลผลิตจะลดลงในช่วงฤดูฝน นี่ค่ะ ถ้าปลูกในแปลงนานะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างปลูกในแปลงนา แปลงนี้เป็นแปลงที่ระบายน้ำได้ยากนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงจะ น้ำที่แช่ขังถึงจะหมดนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แช่ขังหนึ่งอาทิตย์ ก็คือแปลงนี้จะเป็นแปลงรับน้ำจากแปลงนาทุกแปลงนะคะ ไหลลงมาแปลงนี้แล้วลงท่อไปทางฝั่งโน้นนะคะ พี่น้อง กว่ามันจะระบายออกได้ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ผลผลิตที่ตอบกลับมาก็คือประมาณนี้นะคะ รอดตายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะรอดตายแล้วก็แตกยอด แต่การแตกยอดของ หญ้าจะน้อยลงนะคะ การแตกหญ้าจะน้อยลงก็คือจะห่างๆประมาณนี้ค่ะ จะมีช่องว่างเห็นไหมคะพี่น้อง มันจะมีช่องว่างประมาณนี้ค่ะ คือปกติฤดูแล้งนี้จะหนานะคะ หนาทึบเลยตามที่ที่น้องได้ติดตามผลงานของเกมานะคะ ผลงานของ อิมพอร์ต ฟาร์ม ของเราที่เราตัดท่อนพันธุ์จำหน่าย หนาๆงามๆนะคะ ในช่วงฤดูฝนก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้คือน้ำพึ่งลดนะคะ น้ำพึ่งลดก็ข้อพื้นดินพึ่งแห้ง พื้นดินพึ่งแห้งนะคะ แต่ก่อนก็จะเป็นแฉะๆอยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วก็ลดแล้วก็ท่วมอยู่อย่างนี้นะคะ ก็ มีน้ำขังมานี่ประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้วค่ะพี่น้อง ฝนดีมากนะคะ มีน้ำแฉะอยู่ตลอด แต่แพงโกล่าของเราก็ยังรอดนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่าอีกหนึ่งอย่าง ที่เอามาให้พี่น้องได้ดูนะคะ ได้เปรียบเทียบผลผลิตระหว่างฤดูแล้งกับฤดูฝนค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าทาง อิมพอร์ต ฟาร์ม ของเราก็ไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่า ฤดูแล้ง พอถึงฤดูแล้ง หญ้าพวกนี้ก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ หนาเช่นเดิมนะคะ ในช่วงฤดูฝนนี้ระยะสั้นกว่าฤดูแล้ง เพราะฉะนั้น อิมพอร์ต ฟาร์ม ของเราก็เลยไม่ซีเรียสนะคะ ในส่วนของอ่าช่วงหน้าแล้งนี้ เขาจะกลับฟื้นคืนกลับมาให้ผลผลิตของเราได้ดีเยี่ยมนะคะ วันนี้พาชมเล็กๆน้อยๆค่ะ ในการ ปลูกหญ้าแพงโกล่านี่ค่ะ ถ้าท่านไหนมีที่เป็นเนินนะคะ ก็แนะนำว่าให้ปลูกเป็นที่เนินนะคะ มันจะให้ผลผลิตตลอดทั้งปี ถ้าใครไม่มีก็ปลูกในแปลงนานี้ก็ปลูกได้นี่ค่ะ ก็ก็ปลูกได้นะคะ ในแปลงนาตัวนี้เป็นแปลงที่ลุ่มที่สุดนะคะ รับน้ำจาก แปลงนาทั้งแปลงนะคะสิบสี่ไร่ไหลลงมาที่แปลงนี้แปลงเดียวแล้วก็ค่อยๆระบายออก นะคะแต่ก็ยังให้ผลผลิตดีนะคะผลผลิตหนาเขียวเช่นเดิม นี่ค่ะไม่ตายนะคะพี่น้อง ทนน้ำขังค่ะทนน้ำขัง นี่น้ำท่วมสามวัน รอดนะคะ หนึ่งอาทิตย์ก็รอดค่ะทดสอบมาแล้ว แต่ว่าจะให้ผลผลิตน้อยลง มีโบนะคะมีตายบ้างนิดหน่อย นี่มีห่างๆนะคะปกติจะหนาทึบเลย นี่นะคะ หลังตัด หลังตัดตัดแล้วน้ำน้ำน้ำท่วมเลยนะคะตัดแล้วน้ำท่วม อ่าไม่ใช่น้ำท่วมค่ะพี่น้องตัดแล้วน้ำขังนะคะน้ำขัง ก็ยังแตกยอดขึ้นมาใหม่ ตอนนี้น้ำลดก็เริ่มงามขึ้นมาเดี๋ยวเราจะได้ตัดให้วัวอีกรอบแล้ว นะคะพาชมเล็กๆน้อยๆค่ะวันนี้ ในการพิจารณาปลูกหญ้านะคะก็ยังประทับใจในผลงานเช่นเดิมนะคะยังยังเชียร์ที่จะให้ปลูกหญ้าแพงโกล่าเช่นเดิม แต่ถ้าพี่น้องปลูกในที่เป็นเนินนี่จะให้ผลผลิตตลอดทั้งปีนะคะปลูกในแปลงนา มันจะค่อนข้างบางนิดนึงนี่ค่ะค่อนข้างบางนิดนึงในช่วงฤดูฝนนะคะ มันจะแตกยอดช้าหน่อยแตกหน่อน้อย นี่ค่ะ มันจะไม่ค่อยเลื้อยเพราะว่าเลื้อยไปมันก็โดนน้ำ ชะงักการเจริญเติบโต นี่นะคะ โอเคค่ะวันนี้พาชมเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราเอามาอัปเดตกันใหม่เดี๋ยวต่อไปจะเทียบให้ดูนะคะกับหญ้าในว่าอันไหนจะ ให้ผลผลิตดีกว่ากันในฤดูฝนนะคะให้หญ้าในโตก่อน วันนี้ก็ชมแพงโกล่าไปก่อนนะคะ นี่จ้า กำลังแตกยอดตอนนี้ยาวแล้วแต่ว่าจะห่างนิดนึงเพราะว่า โซนนี้น้ำน้ำขังสูงมากนะคะระบายออกไม่ได้ ถ้าน้ำขังสูงมาก มันก็มันก็ตายเหมือนกันนะพี่น้องนี่ค่ะ ทำให้หญ้าตายเช่นกันนะคะ ถ้าน้ำขังให้รีบระบายออก ประมาณหนึ่งอาทิตย์นี้ไม่เป็นไรค่ะย่อรอดตายประมาณหนึ่งอาทิตย์ ให้ระบายออกภายในหนึ่งอาทิตย์ค่ะ โอเค วันนี้พาชมเล็กๆน้อยๆนะคะยังงามเหมือนเดิม แต่ผลผลิตจะค่อนข้างน้อยกว่าครึ่งต่อครึ่งค่ะในช่วงฤดูฝน จ้าวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะพี่น้องคะไม่มีอะไรนะคะพาชมอัปเดตฤดูฝน เล็กๆน้อยๆค่ะการดูแลของเราก็ใส่ปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้าเช่นเดิมนะคะตอนนี้ น้ำลดแล้วเราก็จะหว่านปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้านะคะให้แตกกอ โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันใหม่นะคะพี่น้องคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ